สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับน้ำฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้น้ำฝนมีรถตู้นะคะ หน้าสั้นเครื่อง 3.0 ดีเซลนะคะ คันนี้เลยนะคะที่อยู่ด้านหลังน้ำฝนนะคะ คันนี้ปี 2018 นะคะ ราคาเพียง 759,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่หารถตู้เอาไปใช้งานนะคะ วันนี้มาจับจองออกรถกับน้ำฝน เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถให้พี่ๆถึงหน้าบ้านนะคะ พี่คนไหนที่หาอยู่นะคะ ตัดสินใจได้เลยออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อน้องฝนได้เลยค่ะ 0810932445 นะคะทำป้ายเหลืองได้ทำป้ายฟ้าได้ เดี๋ยวตามน้องฝนมาชมรายละเอียดตัวรถกันดีกว่าค่ะ นี่คันนี้นะคะได้ตัวรถสีขาวนะคะ เครื่อง 3.0 ดีเซลนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะพี่ๆขาสภาพตัวรถสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ 2 ปีนะคะ 10,000 กิโล รับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ 100%นะคะ ตรวจสอบได้เช็คได้นะคะพี่ๆขาใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถตู้เอาไปใช้งานสักคันนะคะ สามารถติดต่อน้องฝนโดยตรงมาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้น้องเพิ่งเข้ามานะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ล้างนะคะ พี่ขานี่ให้ดูกันก่อนด้านหน้าด้านข้างนะคะ นี่เลยอาจจะสกปรกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเอาไป วิกไอล้างให้นะคะนี่อ่ะ ด้านหน้าดวงไฟก็ไม่มีคราบเลยนะคะ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพคงสวยงามเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะ นี่ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะจ๊ะ นี่เลยล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในสักนิดนึงดีกว่านะคะพี่ขา ภายในนะคะ อ่ะนี่ คันนี้สภาพสวยเดิมแท้แน่นอนนะจ๊ะคอนโทรลด้านหน้าไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ มีหน้าจอนะคะมาให้ด้วยสัมผัสได้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะคันนี้ได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะ สีครีมนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นคันนี้มาในส่วนของเบาะหนังแต่งวีมาให้พร้อมแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านี่เพดานนะคะ ก็ยังคงสภาพสวยใครอยากจะไปแต่งวีเพิ่มก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะเอาแบบเดิมๆก็ได้นะคะพี่ขา คันนี้สวยมาก ตอบโจทย์กันไหมเอ่ยพี่ๆคนไหนที่หาอยู่มีใครสนใจอยากได้รถตู้เอาไปใช้งานสักคันไหมคะ ติดต่อกันได้เลยนะ เดี๋ยวเก็บเม็ดอาร์ตได้ดู นี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่ขาเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะ ไม่มีร่องไม่มีรอยนะคะ สภาพรถเพิ่งเข้าสวยขนาดนี้ เดี๋ยวเราเอาไปล้างให้จะสวยขนาดไหนนะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้าง นี่ค่ะพี่ๆค่ะอันดับแรกเลยนะคะ ที่เห็นได้เด่นชัดมาก ก็คือนี่ control ด้านหน้าตรงนี้เลย เปิดประตูถึงมันก็จะมีไฟขึ้นเองอัตโนมัตินะ พอเราปิดประตูมันก็จะดับเองอัตโนมัตินะคะ มีที่วางแก้ววางของตั้งของวางกระเป๋าอะไรได้นะคะ ได้ปกติเลยนะพี่ๆค่ะสภาพสวย คันนี้สวยมากอย่างชอบอะ ได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะ หัวเบาะเป็นมิกกี้เมาส์นะคะ3 3 3นะคะ รวมทั้งหมด 9 ที่นั่งนะคะ มีผ้าม่านมาให้ครบทุกที่นั่งนะคะอ่ะ นี่ ด้านหลังมีทางออกฉุกเฉิน เขียนว่าทางออกฉุกเฉินนี่ ให้เห็นกันแบบชัดๆว่าคันนี้สวยขนาดไหนพี่ๆ มีผ้าม่านมาให้ครบ นี่ ปัจจัยที่ทุบกระจกก็มีมาให้ ผ้าม่านสีเดียวกับเบาะเลย สีครีม เบาะใหญ่ เบาะ นั่งได้สบาย ไม่ต้องกลัวเลยว่ารถจะ อึดอัดแออัดอะไรไม่นะ ก็สะดวกสบายดีนะคะนี่เดี๋ยวดูด้านหน้ากันนิดนึง นี่เลยนะคะพี่ๆคะสำหรับด้านหน้านะคะ ก็หน้าจอสัมผัสได้คันนี้มาในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะพี่ขาสภาพก็ยังสวยคงเดิมนะคะ มีช่องแอร์อะไรก็เปิดใช้งานได้ปกติ ใครจะไปเพิ่มในส่วนของเพดานแปะ VIP ทำแอร์ไบโคบัสหน้าหลังอะไรก็ทำได้หมดเลยนะคะ หรือพี่ๆคนไหนที่แบบว่ายังไม่มีร้านหรือว่าอยากให้น้องฝนแนะนำร้านก็บอกกันได้เลยนะคะ เราก็สามารถแนะนำได้นะคะพี่คะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่ค่ะ สภาพสวยนะคะ มั่นใจได้เลยรถที่ร้านไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ 100%ก่อนออกรถมีช่างตรวจเช็คให้มากกว่า 30 จุด และมีบริษัทนอกที่เข้ามาตรวจเช็คให้ว่ารถคันนี้ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมมีครบหมดเลย 274 จุดนะจ๊ะพี่จ๋า มั่นใจได้เลยนะจ๊ะ อ่ะภายในก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆนี่ด้านบน นี่เลย สภาพสวยงามตามท้องเรื่อง นี่ค่ะ นี่ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะคะ มาออกรถไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ สภาพโดยรวม หรือว่าใครอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับตัวรถนะคะ อยากดูผลตรวจต่างๆนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะ พี่ขาน้องฝนส่งผลตรวจให้พี่ๆได้นะคะ พี่ๆขา อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ ด้านหลังก็กดเปิดตรงนี้เลยนะคะ มีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกอะไรก็มีมาครบนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีเสียไม่มีคราบเป็นคราบนะคะ สภาพคงสวยเดิมปกติด้านหลังมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวน้องฝนเปิดด้านหลังให้ดู นี่ค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังนะคะ ก็มีพื้นที่วางของวางกระเป๋าได้เยอะนะคะ นี่เลยนะคะเหลือพื้นที่อีกเยอะนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะเบาะไม่มีรอยขาดนะคะ ไม่มีรอยย่นสภาพเบาะยังคงสวยงาม ยังคงสภาพเดิมนะคะ ดูจากด้านหลังนี่ ใครที่หาอยู่นะคะ รถสภาพสวยๆนะคะ มาเลยค่ะ มาจัดเลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่เลย มั่นใจได้เลยนะจ๊ะ ประแจอะไรก็มีมาให้ครบนะคะพี่ขา อ่ะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตปิดนิดนึงหนักมากแม่ โอเค นี่เลย พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะจ๊ะสำหรับรถตู้ Toyota Commuter นะคะ มีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองป้ายฟ้าด้านหลังนี่ด้านข้างนะคะไม่ใช่ด้านข้างนะคะ ก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ได้ครบไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ นี่สำหรับด้านในนะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆฝั่งคนขับนะคะ ก็ยังคงสภาพสวยคันนี้นะคะ ถึงรถจะเป็นปีต่ำนะคะ ไม่แค่ 119,000 เท่านั้น ถือว่ายังไม่น้อยอยู่นะคะ ไม่แท้ 100% นะคะ ไม่มีการกอไม้นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อไปเอาไปตรวจได้ ถ้าตรวจเจอทางร้านรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยจ้ะ นี่เลยสภาพสวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ขานี่ค่ะ พี่ๆขามั่นใจได้เลยไม่ผิดหวังอยากใครที่หาอยู่รถตู้หน่วยงานปลดระวางรถตู้เอาไปทำป้ายเหลืองป้ายฟ้าป้าย36ทำได้ครบหมดเลยนะคะพี่ขาทำได้ครบหมดเลยนะคะ หารถสภาพสวยๆนะคะ นึกถึงน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ เราคัดสรรแต่รถสวยๆมาให้ลูกค้านะคะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะ รถตู้ Toyota Commuter นะคะ เครื่อง 3.0 นะคะคันนี้เนาะ นี่ สีขาวคันนี้เครื่องดีเซลนะคะ ใครที่หาอยู่ก็สามารถติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ 0810932445 นะคะ 0810932445 สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะน้องฝนนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะ ใครสนใจนะคะ เดือนนี้นะคะ โปรโมชั่นออกรถกับน้องฝนเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักมาได้นะคะ ของเรานะคะ มีการตรวจเช็คให้มากกว่า 30 จุด เปลี่ยนถ่ายของเร็วให้นะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้าน ขับฟรียาวๆไปเลยนะคะ 90 วันนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 เท่านั้นนะคะ แล้วก็บัตรมีบัตร SRT Family Card นะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากได้รถตู้เอาไปใช้งานสักคันนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องฝนได้นะคะ 0810932445 ค่ะ 0810932445 ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรหาน้องฝนนะคะ หรือว่าแอดบ้านเขียวทักบ้านเขียวมาได้นะคะ อยากได้รถตู้เอาไปใช้งานนะคะ สภาพดีๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าสั้นหรือหน้ายาว เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะคะ ร้านนะคะ มีทั้งหมด 3 สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ แล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี 2 สาขา สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานที่น้ำฝนยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินนะคะ แต่พี่ๆนะคะ เบื้องต้นก็ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องฝนจะส่งรายละเอียดรูปรถแล้วก็ค่างวดอะไรต่างๆนะคะ พูดคุยรายละเอียดกันก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ ใครที่สนใจก็โทรได้เลยค่ะ 0810932445 โทรติดต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้ำฝนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ